สวัสดีครับ พบกับพวกเราเคาะประตูดูบอล วันนี้พวกเราจะมาสรุปผลการแข่งขันประจำค่ำคืนวันที่ สามสิบ เมษายนกันครับ เริ่มที่คู่แรกเป็นฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ และเป็นทีมเยือนที่ไม่พลาดเอาชนะเจ้าบ้านไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง และทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราว ก่อนที่อาร์เซนอลจะแข่งในคืนวันจันทร์ที่จะถึงนี้ และคู่ต่อไปเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า และเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยม หยุดสถิติไร้พ่ายของทีมเยือนไว้ที่ สิบ นัด ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงรักษาตำแหน่งท็อปโฟร์ไว้อย่างเหนียวแน่นในอาทิตย์นี้ และคู่ต่อไปเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน และเป็นเจ้าบ้านที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะผู้มาเยือนไปได้ สามประตูต่อหนึ่ง ทำให้โอกาสไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของนิวคาสเซิลสดใสขึ้นไปอีกขั้น และเซาท์แฮมป์ตันยังคงต้องดิ้นรนในการหนีตกชั้นต่อไป และคู่สุดท้ายของรอบสองทุ่มเป็นบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด และเป็นเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายถล่มผู้มาเยือนอย่างขาดลอย สี่ประตูต่อหนึ่ง เลยทำให้สถานการณ์ของบอร์นมัธค่อนข้างสดใสในการอยู่บนเวทีพรีเมียร์ลีก ส่วนลีดยูไนเต็ดที่มี สามสิบ แต้ม ก็ต้องลุ้นให้ทีมที่อยู่โซนตกชั้นไม่ชนะ เพื่อที่จะให้ตัวเองยังอยู่ในโซนปลอดภัย และคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นศึกบิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ และเป็นลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่าในครึ่งแรกนำไป สามประตูต่อหนึ่ง แต่ต่อมาในครึ่งหลังกลับมาเป็นสเปอร์ที่กลับมาฮึดสู้จนได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบสาม จากริชาร์ลิสัน แต่ที่นี่แอนฟิลด์ของยังแรงอยู่ ลิเวอร์พูลกลับมานำได้อีกครั้งจากดิโอโกโจต้าในนาทีที่ เก้าสิบสี่ จบเกมสุดมันที่สกอร์ สี่ประตูต่อสาม และลิเวอร์พูลขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ ห้า มีแต้มทั้งหมด ห้าสิบหก แต้ม และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราเคาะประตูดูบอลด้วยนะครับ